คาร์ลวิลสันนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บในขณะที่
เก่ากันนะครับโอเลกุน่าโซชากับสตีฟบรูซครับ
งัดมาแล้วโรนัลโด
อืม
ไม่ ว่าได้ครับโจลินตันลากจี้เข้ามาครับโจลินตันแล้วยิงลูกนี้โอ้โหโอกาสลุ้นครั้งแรกป็อกบาเปิดมาบรูโน่เสยโอ้โหลูกนี้มา
อื ม อืม อื
โอ้โหจะให้กับโรนัลโดโรนัลโดยิงเลยครับ
ม
<laughs> โอกาส
ว่าตวัดลูกนี้เนี่ยโดนไม่เต็มเท่าไหร่ แสดงถึงความมุ่งมั่นนะครับ บอลลูกนี้เนี่ยเล่นได้จากการที่เขาขยับ ว่ากันว่าก็เป็นหนึ่งในช่วง
ล็อกขวาโรนัลโดสับแล้วสับลูกนี้มุมแคบยิงลูกนี้โอ้โห
ความเร็วสปีดต้นในการกระชาก
ซ้ายยังมีอยู่เอาละครับแมตติชี่เข้าซ้ายพอดีพอดีแล้วซัดลูกนี้ติดบล็อกบอลบล็อกบาร์มีเวลาบอลโค้งลึกถึงวูดแมนครับ บอลโค้งวางมาแล้วได้โค้งโอ้โหบอลไปเช็ดเสาไกล
ดูครับ วิ่งมาตัวเปล่าคนเดียวเลยครับหลังจากที่
บล็อกแล้วอีกทีหนึ่งซ้ายของแมตติชี่บอลฉลับโอ้โห
ยิงยัดตรงนี้ไปติดบล็อกแล้วลิชชี่ครั้งที่สองครับที่ได้ยิง เยี่ยม ใน สิงหาที่ผ่านมาด้วยนะครับ
แมงสุดทางเปิดมาด้านไกลโอ้โหลุกชอไม่บรูโน่ ฟรันเดส แล้วดูจะลองเช็คใส่วูดแมนครับ
เบคแฮมเนี่ยยิง
แล้วดูทุ่มเข้าหน้าบ้านตัวแล้วซัดลูกนี้โอ้โห
ชื่อเลยครับจากบอลทุ่มที่ไม่ละเอียดนะครับตรงนี้เนี่ยวารานเองก็เข้าไปคี
ก้มหน้าแล้วซัดลูกนี้เปลี่ยนทางไม่ได้โอ้โหบอลไม่ตรง
ให้อะไรครับบรูโน่ ฟร์นันเดสนะครับ ยิงตรงนี้นี่แม่นิดเดียว
เจดอน ซานโชเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้บอลติดบล็อก ไม่ให้ดูภาพช่วง ท้ายๆนะ